สวัสดีครับ พูดถึงชื่อที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการสื่อไทยเนี่ย ชื่อของคุณสรยุทธ สุทัศนจินดาต้องขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆ แน่ๆ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรที่ทำให้เขากล้าที่จะท้าทายอำนาจได้แบบไม่เกรงกลัวใครเลย วันนี้เราจะมาถอดรหัสปรากฏการณ์สรยุทธไปด้วยกันครับ ใช่ครับคำถามสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลย อะไรกันแน่ที่ทำให้นักข่าวแค่คนเดียวเนี่ยสามารถยืนหยัดท้าทายคนที่เรียกได้ว่ามีอำนาจสูงสุดในประเทศได้ แถมยังทำได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ดูไม่กลัวเลย วันนี้แหละครับเราจะมาเจาะลึกหาคำตอบเรื่องนี้กัน คือถ้าจะบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องของบุคลิก หรือความกล้าส่วนตัว อันนั้นก็อาจจะง่ายไปหน่อยครับ จริง ๆ แล้วคำตอบมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย มันคือสิ่งที่เรียกว่าระบบนิเวศการสื่อสารครับ ที่คุณสรยุทธค่อยๆ สร้างมันขึ้นมาอย่างแยบยลเลยนะ คือมันเป็นทั้งเกราะป้องกันตัว แล้วก็เป็นอาวุธที่ใช้ในการทำงานไปพร้อม ๆ กันเลย เอาละครับ ทีนี้ทุกอย่างมันก็ต้องมีที่มาที่ไปใช่ไหมครับ เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดกำเนิดกันก่อนเลยว่า ประสบการณ์ในอดีตเนี่ยมันหล่อหลอมให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับอำนาจได้ยังไง และนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้ครับ คือความผิดพลาดในวัยเยาว์ที่ทำให้ต้องเข้าไปอยู่ในสถานพินิจหรือที่เรารู้จักกันในชื่อบ้านเมตตาเป็นเวลา สิบห้า วัน คือการได้ไปสัมผัสกับกลไกอำนาจรัฐแบบถึงแก่นตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการทลายกำแพงความกลัวที่คนปกติมีต่อระบบ ต่อคุกต่อตารางลงไปจนแทบไม่เหลือเลย ถ้าเรามองภาพรวมนะครับ ทั้งหมดนี้มันเหมือนจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นเลย ที่ค่อยๆ เอามาประกอบร่างกันขึ้นมา เริ่มตั้งแต่เครือข่ายที่ได้จากโรงเรียนดีๆ มาต่อด้วยประสบการณ์ตรงจากบ้านเมตตาที่ทำลายความกลัว แล้วก็ความมั่นใจในข้อเท็จจริงที่ได้จากการเรียนกิตตินิยม ปิดท้ายด้วยหลักคิดแบบกรรมกรที่ซึมซับมาจากครอบครัว โอ้โห ทั้งหมดนี่แหละครับ คือรากฐานสำคัญ ที่สร้างสไตล์การทำข่าวแบบถึงลูกถึงคน แบบไม่ยอมใครของเขาขึ้นมาเลย ทีนี้พอเราเข้าใจพื้นเพของเขาแล้ว เรามาดูกันที่หัวใจสำคัญในการทำงานของเขากันบ้างดีกว่า นั่นก็คือปรัชญาที่เรียกว่ากรรมกรข่าว ซึ่งมันเปรียบเสมือนเป็นอาวุธประจำตัวของเขาเลยล่ะครับ คำว่ากรรมกรข่าวเนี่ยฟังดูอาจจะเหมือนคำเท่ๆนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นมาก มันคือปรัชญาที่บอกว่าความสำเร็จมันไม่มีทางลัด อยากเก่งก็ต้องทำงานหนักต้องลงแรง ความมั่นใจของคุณสรยุทธ์เนี่ยมันไม่ได้มาจากไหนเลยครับ มันมาจากการเตรียมตัวที่ดีกว่าคนอื่น การทำการบ้านที่ละเอียดกว่า จนทำให้เขาสามารถตั้งคำถามที่มันคม คมชนิดที่ว่าคนตอบเนี่ยดิ้นไม่หลุดบิดเบือนไม่ได้เลย แล้วผลลัพธ์ของความคมนั้นเป็นยังไง ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ วาทะในตำนานจากอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกชาติชาย ชุณหะวัณ ที่บอกว่าคนอย่างคุณนี่แหละทำให้กรุงศรีอยุธยาแตก โหคำนี้คำเดียวมันบอกอะไรได้เยอะมากเลยนะครับ มันเป็นเครื่องยืนยันเลยว่าคำถามของเขามันทรงพลังขนาดไหน และมันก็คือบทพิสูจน์ว่าสำหรับคุณสรยุทธ์แล้ว หน้าที่ของสื่อต้องมาก่อน มาก่อนความเกรงใจทุกอย่าง ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ เขายังถือเป็นคนที่ปฏิวัติวงการสื่อไทยเลย ด้วยการสร้างเวทีที่เรียกว่า Hard Talk ขึ้นมา คือมันเหมือนกับการตั้งศาลประชาชนกลางอากาศเลยดีกว่า คือจับเอาคู่ขัดแย้งเนี่ยมาเผชิญหน้ากันสดๆ ต่อหน้าคนทั้งประเทศ แล้วตัวเขาเองก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนอัยการ เป็นตัวแทนของประชาชนในการซักฟอกหาความจริง โอ้โห เป็นอะไรที่ใหม่มากในยุคนั้นเลยครับ เอาละครับ เราพูดถึงอาวุธของเขาไปแล้ว ทีนี้มาดูเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดของเขากันบ้าง และนี่อาจจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะครับ ที่ทำให้เขายืนหยัดอยู่ได้ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าทุนทางสังคม หรือพูดง่าย ๆ ก็คือ ความไว้วางใจและการสนับสนุนอย่างมหาศาลจากมวลชนนั่นเองครับ ใช่เลยครับ ทุนทางสังคมหรือ Social Capital เนี่ย มันก็คือความเชื่อมั่นความศรัทธาที่คนทั่วไปมีให้กับตัวเขา ซึ่งมันทำหน้าที่เหมือนเป็นเกราะป้องกันที่มองไม่เห็นจริง ๆ ครับ ลองคิดดูสิครับว่า ใครก็ตามที่คิดจะมาโจมตีคุณสรยุทธ์เนี่ย มันไม่ใช่แค่การโจมตีคนคนเดียว แต่มันเท่ากับว่ากำลังท้าทายความรู้สึกของคนอีกเป็นล้านๆคนที่สนับสนุนเขาอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าต้นทุนมันสูงมาก แล้วเกราะที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ เขาใช้เวลาหลายปีสร้างมันขึ้นมาอย่างเป็นระบบเลย ผ่านการทำงานเพื่อสังคมแบบกัดไม่ปล่อย ไม่ว่าจะมีภัยพิบัติที่ไหน น้ำท่วมดินถล่ม เราจะเห็นภาพเขาลงพื้นที่ไปช่วย เป็นกระบอกเสียง เป็นแกนนำในการระดมทุนบริจาคทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในที่สุดภาพของสรยุทธกับการทำเพื่อส่วนรวม มันแทบจะกลายเป็นสิ่งเดียวกันไปเลย แล้วพลังของทุนทางสังคมมันวัดผลได้ไหม ได้สิครับ นี่เลย ตัวเลขเงินบริจาคที่ระดมทุนได้ในแต่ละครั้งนี่แหละครับ คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด มันคือการเปลี่ยนสิ่งที่ดูเป็นนามธรรมอย่างความเชื่อใจ ให้กลายเป็นพลังที่มันจับต้องได้ เป็นเงินเป็นทองที่เอาไปช่วยเหลือคนได้จริง ๆ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับ แต่แล้วเส้นทางของเขาก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปครับ มันก็มาถึงบททดสอบครั้งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต วิกฤตการณ์ที่เกือบจะทำลายทุกอย่างที่เขาสร้างมา แต่สุดท้ายแล้ววิกฤตครั้งนี้กลับไม่ได้เป็นแค่จุดจบ แต่มันกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สร้างความชอบธรรมครั้งใหม่ให้กับเขาอย่างไม่น่าเชื่อ วิกฤตที่ว่าก็คือ คดีไร่ส้มที่โด่งดังนั่นเองครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินค่าโฆษณาส่วนเกิน ตัวเลขก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ซึ่งคดีนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ แต่มันคือการโจมตีไปที่หัวใจเลย คือความน่าเชื่อถือ ความโปร่งใสของเขา มันกลายเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดที่ใครๆก็หยิบยกมาใช้โจมตีเขาได้ตลอดเวลา แล้วการต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันไม่ได้จบในวัน สอง วันนะครับ โอ้โห มันยาวนานถึง แปด ปีเต็มๆ ลองนึกภาพตามนะครับ แปด ปีที่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลตั้งแต่ศาลชั้นต้น อุทธรณ์ไปจนถึงฎีกา จนกระทั่งมีคำตัดสินสุดท้ายออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มันคือ แปด ปีแห่งความกดดันมหาศาล เป็นบททดสอบที่หนักหน่วงที่สุดจริง ๆ ครับ แต่จุดที่พีคที่สุดของเรื่องนี้ อยู่ที่การตัดสินใจของเขาหลังจากคำพิพากษาครับ แทนที่จะหาทางหลบหนี เขากลับเลือกที่จะยอมรับ แล้วก็เดินเข้าเรือนจำเพื่อรับโทษ การกระทำนี้แหละครับ มันคือการพลิกเกมครั้งสำคัญเลย มันเป็นการทำลายจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของตัวเองทิ้งไป แล้วสร้างสิ่งที่เรียกว่า ความชอบธรรมครั้งใหม่ขึ้นมาแทน คือจากนี้ไปใครจะมาว่าเขาเรื่องนี้ไม่ได้อีกแล้ว เพราะเขาจะตอบกลับได้เต็มปากเลยว่า ผมชดใช้แล้ว ผมติดคุกมาแล้ว จบ ปิดประตูการโจมตีเรื่องนี้ไปได้แบบถาวรเลย แล้วพอพ้นโทษออกมา มันก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ครับ เป็นการกลับมาที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิม เพราะคราวนี้เขาไม่ได้กลับมาที่เดิม แต่เขากลับมาพร้อมกับอิสรภาพและอิทธิพลที่มากกว่าที่เคยมีมา ในโลกที่เรียกว่าโลกดิจิทัล ใช่เลยครับ การตัดสินใจย้ายฐานที่มั่นของตัวเอง มาอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์เต็มตัว ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นี่คือการเดินหมากที่ฉลาดสุดๆ เลยครับ เพราะมันหมายความว่าอะไร หมายความว่าตอนเนี้ยเขาเป็นอิสระแล้ว เป็นอิสระอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องขึ้นอยู่กับช่อง ไม่ต้องขึ้นอยู่กับองค์กร ไม่ต้องแคร์การควบคุมจากใครอีกต่อไป แล้วพอมาอยู่ในโลกดิจิตอลเนี่ยเขาก็มีเครื่องมือใหม่ๆ ที่มาเสริมความกล้าของเขาให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก อย่างแรกเลยคือ ความเป็นเจ้าของ คือนี่ช่องของผม ผมจะพูดอะไรก็ได้ สอง คือการโต้ตอบแบบเรียลไทม์ คือมีคนดูเป็นล้านคอยเป็นกำแพงมนุษย์ปกป้องอยู่หลังจอ สาม คือการใช้ข้อมูลทำโพลสดๆ เอาฉันทามติของคนดูมาเป็นอาวุธซะเลย และสุดท้ายคือ จุดยืนหลังพ้นโทษที่ชัดเจนว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับหน่วยงานรัฐ ทั้งหมดนี้มันยิ่งทำให้การตรวจสอบอำนาจของเขา มันเฉียบคมและน่าเกรงขามกว่าเดิมหลายเท่าเลยครับ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปทั้งหมดนะครับ ความกล้าของคุณสรยุทธ์เนี่ยมันไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่มันตั้งอยู่บน สี่ เสาหลักที่แข็งแกร่งมากๆ หนึ่ง. คือข้อมูลจากชาวบ้านจริงๆ ที่แน่นกว่าใคร สอง. คืออิสระทางการเงินที่ไม่ต้องง้อใคร สาม. คือพลังของแบรนด์สรยุทธ์ที่มันใหญ่กว่าชื่อช่องไปแล้ว และ สี่ ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุด คือสัญชาตญาณของคนที่เคยล้ม เคยเสียทุกอย่างมาแล้ว พอผ่านมาได้ มันก็ไม่มีอะไรให้ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วครับ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากครับว่า ปรากฏการณ์สรยุทธ์ที่เราได้ถอดรหัสกันมาทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นโมเดลที่ยั่งยืน เป็นพิมพ์เขียวให้คนทำสื่อรุ่นใหม่ๆ เดินตามได้หรือเปล่า หรือว่าทั้งหมดนี้มันเป็นแค่ข้อยกเว้นที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆ ที่ต้องอาศัยทั้งจังหวะชีวิต ประสบการณ์และปัจจัยเฉพาะตัวอีกมากมาย ซึ่งนี่ก็คือคำถามสำคัญที่เราคงต้องฝากไว้ให้วงการสื่อไทยได้ขบคิดกันต่อไปครับ